คิดถึงคุณยายไหมลูก
อืม
เปลี่ยนแพมเพิร์สกันดีกว่าสุดหล่อของแม่
ไม่ แกยังจะใช้ของพวกนี้อยู่อีกเหรอ ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ของพวกนี้มันหลอกเอาเงินกันทั้งนั้น ใครใช้ของพวกเนี้ยมันก็โง่แล้ว
แม่คะ แม่พูดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกนะคะสมัยนี้เนี่ยคนเขาก็ใช้แบบนี้กันทั้งนั้นแหละทั้งสะอาดแล้วก็สะดวกกว่าตั้งเยอะ
แพมเพิร์สมันไม่สะอาดเลยนะ กว่ามันจะออกมาจากโรงงานน่ะมันต้องเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่าง แกนี่นะ แกไม่เคยคิดจะช่วยผัวแกประหยัดเลย แกนี่เป็นตัวถ่วงจริงๆเลย
ใช่ไมค์แม่ผัวแกพูดถูกนะ ยุคของเราอ่ะไม่มีอะไรแบบนี้หรอกเนาะก็ใช้ของเก่าๆอ่ะดัดแปลงกันไป
แหม แกนี่พูดถูกจริงๆเลยนะ
อืมผ้านี่นิ่มดีนะ
เอามานะ แกจะทำอะไรของแกเนี่ย
ก็เก็บไว้ให้หลานชายคนโตแกสิ
ฉันซื้อมาแพงนะ แกจะเอาไปทำแบบนั้นได้ยังไง
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งอะไรหรอกนะแต่ยุคสมัยเนี้ยของมันแพงเด็กๆไม่ได้หาเงินง่ายนะ
นี่แกเอามานะ เฮ้ย เออ เดี๋ยวฉันไปซื้อใหม่ก็ได้ ผ้าผืนนี้ฉันใช้แล้วนะ พอใจยัง
ไม่ น้ำซุปมันมันขนาดนั้นน่ะแกจะกินจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ แม่ผัวมายอะสิคะเขาบอกว่า อยากให้มายกินเข้าไปให้มันเยอะๆเพราะมันจะช่วยให้น้ำนมของมายเนี่ยเดินได้ดีขึ้น มายไม่ค่อยมีน้ำนมอะค่ะแม่มายก็เลยต้องกินทำเพื่อลูกอะค่ะ
แต่ฉันว่าน้ำซุปมันมันขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้ช่วยเรื่องน้ำนมหรอกนะ แล้วแถมอ่ะมันจะทำให้แกเป็นเส้นเลือดอุดตันเข้าไปอีก สมัยเนี้ยเขากินนมผงกันแล้ว ให้หลานฉันกินนมผงดีกว่า แม่เลือกซื้อมาให้แล้วนะอยู่ในครัวนั่นน่ะ
อ้าวไม่ ทำไมแกไม่รีบดื่มน้ำซุปล่ะ ดื่มน้ำซุปตอนร้อนๆเนี่ย มันดีนะ แล้วมันยังเพิ่มน้ำนมให้แกด้วย เนี่ย ฉันเคี่ยวต้องหลายชั่วโมงเลยนะ แกไม่ต้องมากังวลฉันหรอก
โอ้ยเธอ เอาของแบบนี้ให้ลูกฉันกินได้ยังไงนี่มันน้ำซุปเนี่ยมันมันมากเลยนะ ฉันอะเอานมผง